สวัสดีครับผมเกษมนามต้นทอง หรือช่างใหญ่เพชรมหาชนนะครับ วันนี้ ผม จะมาแจ้งข่าว ประชาสัมพันธ์ครับสองช่องทางนะ ครับก็จะเป็นช่อง YouTube กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีและ กำเนิดซาลอนนะครับแฟนเพจ Facebook นะ สองช่องทางนี้นะครับจะ แชร์ให้กับ ทุกๆเพจนะครับที่เป็นพันธมิตรนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมา แจ้งข่าวนะครับประชาสัมพันธ์งาน yougee Hair Color contest นะครับปี สองพันยี่สิบหก นะ จัดแข่งขันนะครับ ชิงถ้วยเกียรติยศนะครับ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ครับ สองห้า หกเก้า นะนะครับ รายละเอียดที่ช่างใหญ่จะ มาบอกกล่าวแนะนำนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ สี่ห้า ประเด็นนะนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ใครเป็นผู้ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็น เฮียเป้งนะครับธินกรตันติอภัยวงศ์นะนะครับซึ่งเป็น ผู้จัดงาน แข่งขันนะครับ บางกอก International Hair Show นะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นะ จัดขึ้นที่ห้างเซ็นทรัล ลาดพร้าวนะครับ ปีหน้านู่นนะครับสี่กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือว่า สองห้าหกเก้า นะ นะครับ ทางผู้จัดนะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์สีผมนะครับ ยู จี นะครับ ซึ่งเป็นสี ออร์แกนิกนะครับ เขาจัดแข่งขันชิงถ้วยเกียรติยศนะครับ มีอยู่ สาม รางวัลนะครับจะมีรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่สองรางวัลที่สามนะ ส่วนเรื่องของรางวัลเดี๋ยวช่างใหญ่จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ใครคือ ประธานกรรมการการตัดสินนะครับ ซึ่ง ผู้จัดนะครับก็ได้พิจารณาแล้วก็ ให้อาจารย์อดัมสเลมนะครับ หรือว่าอดัมแอนด์อีฟแฮร์อะคาเดมี่นะครับ เป็นประธานกรรมการการตัดสินนะ มีหน้าที่นะครับ ไป คัดเลือกนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญ ชำนาญการเฉพาะทางครับโดยเฉพาะ การตัดซอยนะครับ ก็ต้องเลือกระดับ ยอดฝีมือมานะครับแล้วก็ กรรมการตัดสินประเภทสีผม ก็จะเชิญนะครับเข้ามาเป็นกรรมการ หลายๆท่านนะตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับ ประเภททรงผมที่จะเข้า แข่งขันนะครับ ก็จะเป็น เป็นผมบ๊อบนะครับ บ๊อบอะไรบ้างนะครับก็จะมีตั้งแต่บ๊อบคลาสสิกบ๊อบเท บ๊อบทุยนะครับ ก็คือ ประเภทบ๊อบนะครับเราอาจจะตัด นะครับให้อยู่ระดับ เลยไหล่ขึ้นมานะครับนี่ตั้งแต่คอนะกลางคอก็ได้ระดับติ่งหูนะครับใต้คางได้หมดนะครับ กติกาเขาบอกว่าให้ตัด เลยไหล่ขึ้นมานี่คือไหล่เราใช่ไหมนะครับ ให้ตัดระหว่างนี้ครับขึ้นมาได้หมดเลยนะครับ ก็คือเรื่องการเซตนะครับเขาบอกให้เซตได้เต็มที่นะครับให้ให้เห็นกรอบทรงที่ชัดเจนให้เห็นเชฟทุยนะครับชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องสีผมนะครับการแข่งสีผมเนี่ย นะครับทาง อาจารย์อดัมนะครับบอกว่า ให้ ใช้สีไม่เกินสามสีบนศีรษะนะ นะครับแปลว่าหนึ่งศีรษะเนี่ยให้ได้ไม่เกินสามสีนะครับรวมสีพื้นรวมไฮไลท์นะครับรวมสีเหลือบรวมสี อะไรก็ได้ที่ที่คุณทำไปเถอะนะครับจะเป็นสีพื้นไฮไลท์ได้หมดนะ จะเป็นพัดธงพัดเทลได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ทาง กรรมการเขาบอกว่า คะแนนเรื่องสีผมก็ให้เยอะนะเขาให้ห้าสิบคะแนนเลยนะ นะครับส่วนเรื่องของ รายละเอียดก็คือกรรมการเขาต้องการจะเห็น ช่องสีที่สวยนะครับสุขภาพสีที่ดีนะครับ มีสี สีมีความเงางามสีสวยสมบูรณ์ นะครับถ้าแปลขยายความไปอีกก็คือ เขาต้องการให้สีมันสม่ำเสมอนะข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองนะครับ เขาต้องการให้สีมันเกิดความเงางามด้วยนะครับ สีเกิดความเงางามเกิดจากอะไรเกิดจากการผสมไฮโดรเจนออกซิแดนต์กับสีนะครับ ให้มันลงตัวได้สีที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ทาลงไปนะครับคุณจะฟอกก่อนก็ได้ นะครับ แล้วก็ เขาต้องการความ สม่ำเสมอของสี หมายความว่า สีผมที่ทำไปเนี่ยนะครับ ต้องมีความสม่ำมันอิ่มนะครับแต่ละช่ออย่างเช่นไฮไลท์ สีของไฮไลท์ก็ต้องเด่นชัดขึ้นมาเลย นะครับคุณจะไล่ ให้มัน สีระดับที่สูงขึ้นนะครับหรือจะ ไล่ให้มันเข้มลงก็สุดแล้วแต่การไปออกแบบนะนะครับ แล้วก็คะแนนการตัดซอยนะครับเขาให้สามสิบคะแนนนะ ตัดซอยนี่เขาเราต้องเน้นเรื่องอะไรนะครับ ช่างอยากจะบอกเลยว่าเขาจะเน้นเรื่องกรอบทรงนะ กรอบทรงผมนะครับกรอบทรง หรือเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเส้นระดับนอกนะระดับนอกคือกรอบเนี่ย กรอบหรือว่าฐานทรงมันจะอยู่ระดับไหนอ่ะคุณต้องชัดนะ นะครับแล้วก็เรื่องของ Shape นะครับหรือว่า S H A P E นั่นก็คือส่วนโค้งส่วนเว้านะครับของความทุย นะครับทุยมันอยู่ข้างหลังนะไม่ใช่อยู่ด้านข้างนะ นะครับ ส่วนวงส่วนโค้งส่วนเว้าแล้วก็ความทุยนะครับเส้นระดับนอกต้องเบ๊ะนะครับ เบ๊ะหมายความว่า ต้องลงตัวต้องดูดีคุณจะตัดเป็น ทุยต่ำทุยกลางทุยสูงได้หมดนะครับเขาไม่ได้ห้ามนะ เขาให้สามสิบคะแนนนะครับ แล้วก็ความ balance นะครับ balance balance หมายความว่าซ้ายขวามันต้องเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นความยาวหรือว่าความเท หรือว่าเนื้อผมนะครับ volume นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาต้องต้องต้องพอเหมาะกันนะครับพอดีกันนะครับกรรมการเขาจะดูลึกลงไปนะ นะครับแล้วก็เรื่องของ คะแนนของภาพรวมนะครับ ภาพรวมมีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องของ สีผมนะครับต้อง matching นะครับไปในทิศทางเดียวกันกับนางแบบ หรือว่าแบบ total look นะ balance นะครับ ก็คือเขาจะดูภาพรวมนะอีกอีกอีกยี่สิบคะแนนนะภาพรวมนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยช่างใหญ่ก็บอกไปแล้วนะว่ายาวประมาณไหนนะครับก็ เลยไหลขึ้นมาได้หมดนะครับ เราก็ ถามว่า เราจะไป ตัดสองข้างไม่เท่ากันได้ไหมไม่ได้นะนะครับแนะนำให้ตัดให้มันเท่ากัน กรรมการเขาจะตัดสินง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือเรื่องของ commercial นะครับก็คือทรงผมเนี่ยจะต้องเดินถนนได้ใช้ชีวิตประจำวันได้นะนะครับ แล้วก็ เขาจะดูเรื่องเรื่องแต่งหน้า เสื้อผ้าหน้าผมครับการ รองเท้านะทุกอย่างเขาจะดูหมดนะกรรมการนะครับ ก็ไปคิดเป็นการบ้านนะว่าถ้าท่านจะจะ แข่งขันเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ สำหรับค่าสมัครแข่งขันนะครับ ก็ถูกแสนถูกนะแปดร้อยเก้าสิบบาทไม่ถึงพันเลย นะครับ แปดร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย ผู้สมัครจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะบอกต่อเลยนะ ก็คือ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง วันที่สามสิบ เอ็ดธันวาคมนะครับสองห้า หกแปดนะ นะครับก็คือสิ้นปีเลยนะครับ แล้วก็ เขา จะให้อะไรบ้างนะแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะบอกอีกทีนะว่าได้อะไรบ้าง นะครับ ก็คือ ในส่วนของรางวัลแล้วกันนะครับรางวัลก่อน รางวัลที่หนึ่งนะครับ เงินสดๆเลย สามหมื่น บาท รางวัลที่สองนะครับ สองหมื่น บาทรางวัลที่สามก็ หนึ่งหมื่น บาทนะ ค่าสมัครไอ้แปดร้อยเก้าสิบบาทจะได้อะไร นะครับ ก็จะได้รับสินค้านะครับพร้อมจะส่งฟรีนะ หลังจากคุณสมัครไปแล้ว สมัครช่องทางไหนนะครับเข้าไปที่เพจ yougee นะครับ Facebook นะ หรือจะไปที่ ไลน์ โอ เอ นะครับก็ได้นะ ก็ แอดไซน์นำหน้านะครับ Y O U G E E นะครับหรือว่าจะโทรศัพท์ก็ได้นะครับโทรไปเลย ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องรายละเอียดว่า สมัครแปดร้อยเก้าสิบบาทได้อะไรบ้างนะครับ เขาจะได้เขาจะให้สีนะครับสามกล่องนะ สีสามกล่องนะครับคุณเลือกเอาเลยว่าคุณจะได้สีอะไรนะครับ นี่เพจเนี่ยเพจของ yougee yougee Hair Color Contest นะครับ จะจะจะเข้ามาติดตามที่เพจที่นี่ก็ได้นะของผู้จัดนะนี่เขาจะมี รายละเอียดนะครับ เนี่ยแต่ แต่จะให้ ทุกท่านนะครับเข้าไป สมัครนะครับเข้าไปที่เพจ ยู จี หน่อย yougee โดยตรงนะครับ ก็ เขาให้คุณนะครับทักทักไลน์ไปนะครับทักไลน์ไป ไปที่เพจหรือว่า ไลน์ แอด ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับหรือว่าโทรศัพท์เท่านั้นนะ นะครับ มาต่อกันเลยครับได้สีสามกล่องนะครับสีอะไรก็ได้คุณเลือกเอาเลยนะครับ ถ้าสีไม่พอล่ะสมมติว่า สีไม่พอผมอาจจะหนาเกินไปอาจจะยาวเกินไปนะครับ หรืออาจจะ เนี่ย เพจของ yougee เนี่ยนะครับเนี่ย เพจของบริษัทนะครับเนี่ยก็จะมี มีเป็นแบนเนอร์ว่าวันธรรมดาที่ผม ไม่ธรรมดา นะครับ นี่นี่มีคนติดตามอยู่หมื่นสองนะ นี่เป็นเพจบริษัทนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ ให้ท่านอยู่นะครับแต่ถ้าถ้าท่านแนะนำให้ชัวร์นะ นะครับแอดไลน์นะครับเข้าไปที่เพจของบริษัทเลยนะครับ แอด yougee นะครับ เป้งเลยตรงตัว นะครับ ไม่มีคำว่าปลอมนะครับ นะครับช่องทางเดียวนะช่องทางการสมัครนะครับ ถ้าช่องอื่นคือปลอมหมดนะนะครับให้ระวังนะ นะครับ แล้วก็ ส่วน แอดมินนะครับ ที่เป็นแอดมินคอยตอบนะครับก็จะเป็นคุณมุกนะครับกับคุณอันนะนะครับสองคนนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นแอดมินบริษัทนะ นะครับเช็คชัวร์ๆนะครับก่อนโอนตังนะ แล้วก็ได้สีสามหลอดได้แล้วนะครับเราจะได้อะไรต่ออีก พร้อม developer หนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับก็คือ oxidant นั่นเองนะครับไฮโดรเจนนะ คุณสามารถระบุสี นะครับ สีได้ว่าสามหลอดคุณจะเอาสีอะไรนะครับระบุไฮโดรเจนนะครับ เปอร์ออกไซด์นะครับมีตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับส่วน สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการทำสีผมนะ ส่วนผง ผงฟอกใช้กับไฮโดรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับฟอกสีผมนะนะครับถ้าไม่พอนะครับแนะนำให้ไปซื้อที่ ร้านยี่ปัวนะครับใกล้บ้านท่านนะครับ ถ้าไม่รู้ว่า ยี่ปัวอยู่ที่ไหนบ้างหรือว่าร้านจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสวยใกล้บ้านอยู่ที่ไหนบ้างโทรสอบถามแอดมิน ไปที่บริษัทเลยเบอร์นี้แหละเบอร์ที่ช่างใหญ่ให้ไปเลยว่าคุณอยู่จังหวัดเนี้ย จังหวัดของท่านที่ท่านอยู่เนี่ยมีมีร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยมีสีผมของ yougee ที่จะซื้อเพิ่มไหมนะครับถ้าท่านจำเป็นต้องซื้อก็ให้ถ่ายรูปใบเสร็จนะครับ นะครับใบเสร็จเข้าไปที่บริษัทว่าเราได้ซื้อสีเพิ่มนะครับจาก yougee แล้วจากร้านค้าแล้วนะครับเป็นหลักฐานนะว่าเราได้ซื้อแล้วนะครับ ห้ามยัดไส้นะห้ามยัดไส้แบรนด์อื่นมานะเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญ เรื่องการตรวจสอบสีผมนะครับอาจารย์ทรายที่อยู่ชลบุรีนะครับทาง บริษัทเขาแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจสอบสีนะ นะครับ แล้วก็ ต่อไปเขาจะได้อะไรนะครับเขาจะได้ เขาจะได้ผงฟอกนะ สองร้อยมิลลิกรัมนะจำนวนหนึ่งกระปุกนะครับและ developer อีก หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะจำนวนหนึ่งขวด สามารถเลือกความเข้มข้นได้สาม หก เก้าหรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ รายการต่อไปที่จะได้แถมมาเนี่ยก็คือเคราตินทรีทเมนต์ขนาดสองร้อย มิลลิกรัมนะจำนวนหนึ่งกระปุกนะ หลังจากเราฟอกผมนะครับไปแล้ว ผมแห้งเสียด้วยไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ ทำสีเสร็จแล้วเราก็สระผม ทรีทเมนต์สปาผมให้ผมมันนุ่มลื่น ให้ ผมไม่เสียนั่นเองนะ เขาก็จะให้มานะครับ แล้วก็เอี้ยม เอี้ยม yougee หนึ่งชิ้นเอี้ยมนี่คืออะไรเดี๋ยวช่างอูไปยก เอี้ยมมาให้ดูดิเอาตัวอย่างมา เอา เอี้ยมมาให้ดู ครับ เอี้ยมก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแบบ ผ้ากันเปื้อนสำหรับใส่ทำสีเหมือนเหมือนแม่ค้านะครับ เหมือนแม่ค้า เอาด้านหลังมาให้ดู อันนี้เป็น เอี้ยมนะครับ ให้ดูนะเป็นตัวอย่างเอี้ยมเนี่ยใส่ประมาณเนี้ย เอี้ยมของ yougee นะครับเขาจะให้มา ใส่ น้องด้านข้างบนก็จะติดเป็น หน้าเยี่ยมก็จะติดเป็นของ yougee นะ นะครับแล้วก็ จะได้อะไรอีก จะได้อะไรอีกให้ดู นะเอาเดี๋ยวทวนทวนทวนก่อน รางวัลที่หนึ่งนะครับ ผู้เข้าแข่งขันนะครับจะได้เงินสด สามหมื่น บาท นะครับพร้อมถ้วยเกียรติยศ ถ้วยเกียรติยศ นะครับช่างใหญ่ ยังพูดไม่ได้นะว่า เป็นถ้วย จากที่ไหน แต่ทุกคน หรือว่าช่างทั่วประเทศนะครับจะรู้นะครับว่า ถ้วยรางวัลของเฮียเป้งอ่ะ คือถ้วยอะไรนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ กลับมาไลฟ์สด มาบอก เรื่อยๆนะว่า ถ้วยรางวัลเกียรติยศเนี่ยสูงสุดของชีวิต ของช่างเสริมสวย barber เนี่ยมันคือถ้วยอะไรนั่นแหละถ้วยใบนั้นแหละนะครับ แต่ช่างใหญ่จะ บอกเฉยๆว่าถ้วยเกียรติยศสูงสุดของชีวิตของพวกเรานะครับใครได้ถ้วยนี้ไปก็คือว่าเป็นมงคลชีวิตอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้วยนี้มีมูลค่านะครับ เป็นอย่างสูงและก็เงินสดนี้ก็ เต็มที่เลยนะครับถ้วยรางวัลเงินรางวัลด้วย นะครับ แล้วก็ มีเรื่องอะไรอีก ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
สิบเจ็ด
ช่างใหญ่จะไลฟ์สดนะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะต้องการจะสรุป ให้ฟังนะครับบางท่านก็ ไม่รู้จะเริ่มแข่งยังไงนะครับมันจะมีดราม่าจะมี ความไม่สบายใจนะมีความสงสัยนะครับ
มีคำถาม
มีคำถาม ทุกเวที แต่เวทีนี้นะครับ ช่างใหญ่บอกเลยว่า มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับหรือหรือว่าผู้บริหารของบริษัท ที่นำเข้าสีผมนะครับ นะครับ ได้ มีนโยบายนะครับ บอกกับทางผู้จัดมาแล้วนะครับ ว่า ต้องการให้งานแข่งขัน yougee Hair Color contest สองศูนย์สองหก มีความโปร่งใส ยุติธรรมและอะไร และ ตรวจสอบได้ นะครับ ใครนะ จะเป็นคนมาการันตี ความบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับ ก็นี่ไง คนแรกนี่ไง อาจารย์อดัมสเลมนี่ไง ท่านเป็น ผู้บริหารนะครับโรงเรียนเสริมสวย ด้วยนะครับ ทั้ง Adam and Eve Hair Academy ทั้งโรงเรียนเสริมสวยนะครับท่านก็ ถ้าเรียกก็เป็นอาจารย์ปู่นะครับ ไม่มีใครล็อบบี้ท่านได้ และก็ ไม่มีใครที่จะไปล้วงลูกท่านได้นะครับเพราะว่าท่านไม่มีลูกให้เลี้ยงขออภัยครับไม่มีไม่มีลูกให้ล้วงนะครับ จะมาล็อบบี้กรรมการคนนั้นคนนี้ก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ช่างใหญ่ก็การันตีเลยว่างานนี้ เป็นงานแรกนะครับที่ช่างใหญ่นะครับไปร่วมจัดการแข่งขันนะครับซึ่ง ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าช่างใหญ่ก็ จะไม่ยอมให้ มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในการแข่งขันนะนะครับ เดี๋ยว หลังจากคัดเลือกผู้เข้ารอบนะครับ เขาจะมีการเปิดตัวกรรมการตัดสินนะหลังจากคัดเลือก ผู้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายนะครับเพื่อจะไปแข่งขันบนเวทีวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า หลักเกณฑ์การสมัครสมัครยังไงเขาจะมีการ ให้ผู้แข่งขันนะครับ สมัครออนไลน์ก่อนแข่งขันออนไลน์กันก่อน นะครับจะได้สะดวก นะครับจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ แข่งขันออนไลน์เนี่ยแข่งยังไงนะครับ ก็คือ ให้ผู้ที่ สมัครนะครับหลังจากสมัครเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับไปเลือกไปหา นางแบบนะนางแบบนะครับ ก่อนตัดก็ถ่ายไว้ภาพหนึ่งนะครับ นะครับ ระหว่างตัดเนี่ย คุณก็อาจจะถ่ายคลิปสั้นนะครับอาจจะ สองถึงสาม นาที นะครับถ่ายด้านหน้าตรงด้านข้างด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวาถ่ายด้านบนด้วยนะครับก็ดีถ่ายหลายๆภาพให้กรรมการเขาเห็นว่าเราอ่ะก่อนตัดเนี่ยผมเป็นอย่างนี้นะ ตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลงสี ลงสีอะไรนะครับฟอกด้วยไฮโดรเจน เบอร์อะไร นะครับขนาดอะไรหาฟอกด้วยไฮโดรเจนขนาดอะไร หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับไฮไลท์ฟอกไฮโดรเจนเบอร์อะไรสีพื้น ฟอก ไฮโดรเจนเท่าไหร่ผงฟอกเท่าไหร่นะครับคุณต้องตอบให้เขาได้นะตอบให้ได้ แล้วก็ หลังจากตัดไปแล้วเนี่ย คุณก็ต้องลงสีนะครับลงสีลงสีให้เขาเห็นนะครับ ว่า เราทำจริงเองจริงนะครับ บางท่านอาจจะให้ครูบาอาจารย์ช่วยแนะนำในการวางแผนได้หมดนะครับไม่ได้ห้ามนะ นะครับแต่ว่าผู้เข้าแข่งขันจะต้อง ตอบคำถามคณะกรรมการได้ด้วย นะครับ คะแนนของแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับในการ create ในการสร้างสรรค์ ผลงานในครั้งเนี้ยทรงเนี้ย คุณได้แรงบันดาลใจมาจากไหนกรรมการก็จะถามคุณก็ตอบได้ ยกตัวอย่างเช่นเช่น แนะนำให้นะว่า สีผมของ yougee ก็เป็นสีออร์แกนิกสีธรรมชาติโทน เขียวๆอ่ะ คุณก็อาจว่าเออหนูมีแรงบันดาลใจมาจากหนูต้องการให้ ประเทศเนี้ย สงบสุขร่มเย็น แล้วก็อยากให้มีต้นไม้เยอะๆนะครับ อยากให้ไม่อยากให้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้อะไรคุณก็พูดไปอาจจะเอาสีแดงเข้ามาเป็นไฮไลท์อาจจะเอาสีพื้นนะครับ สีเขียวนะประกายเขียว เขียวหม่นเขียวเทาได้หมดนะครับเป็นบอลเขียว บอลเทาได้หมดเลยอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะ อาจจะบอกนะครับว่าเรามีแรงบันดาลใจมาจาก นู่นนี่นั่นก็บอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เรื่องของ ช่องทางการ ส่งงานผลงานคุณสมัครช่องทางไหนคุณก็ส่งผลงานช่องทางนั้นแหละสงสัยอะไรก็โทรหา แอดมินเขานะครับ บางท่านก็ยังไม่เคยแข่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลูกศิษย์ช่างใหญ่เนี่ยนะครับน้องช่างเดียเขาก็จะมา ทำสีที่ร้านกำเนิดซาลอนนะ ถ้ามีเวลามีโอกาสเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า ช่างเดียนะครับไปแข่งขันยังไง เตรียมตัวยังไงหานางแบบยังไง ก่อนตัดหลังตัดนะครับ สไตล์ช่างใหญ่ไม่ถ่ายคลิปสั้นแน่นอนนะครับ เห็นทะลุทะลวงไปถึงเรื่องของ การฟอกสีด้วยอาจจะให้ความรู้เรื่องสีผมของ yougee ด้วย นะครับได้ดูจนกรรมการตัดสินก็บอกโอ้ เขาให้ดูเยอะ เพราะว่าช่างใหญ่ต้องการให้ เอฟ ซี ที่ติดตามช่างใหญ่นะครับใน YouTube นะครับ สองแสนสามหมื่น Subscribe และ ผู้ติดตามในเพจกำเนิดซาลอนอีก หกหมื่นสี่พัน นะ บวกบวกกันก็ สามแสน กว่านะครับได้ดูกันทั่วโลกเลยนะครับ สำหรับท่านที่ ไม่มั่นใจไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ก็มาปรึกษาช่างใหญ่ได้นะครับ ถ้าไม่กล้าโทรหาแอดมินก็โทรมาถามช่างใหญ่ก็ได้ว่า เราจะเตรียมตัวแข่งยังไงอันดับแรกก็ไปหานางแบบมาก่อน หานางแบบนะครับไปว่าจ้างเข้ามานะครับ ถ้ามีเพื่อนมีเพื่อนร่วมงานมี ลูกมีหลานนะครับก็หรือมีลูกค้า เราอาจจะ บอกลูกค้าเราก็ได้ว่า อยากจะแข่งสีผมนะครับออร์แกนิกนะ ประเภทตัดเป็นบ๊อบเทบ๊อบทุยอ่ะ บ๊อบคลาสสิกอ่ะ นะครับเดี๋ยวจะแข่งขันออนไลน์ก่อน เราไม่อยากจะจ่ายเยอะ แล้วก็ ช่างอาจจะแต่งมีเพื่อนแต่งหน้าได้ ถ้าแต่งหน้าไม่เป็นก็หา ช่างแต่งหน้าที่ที่ราคาย่อมเยามาช่วยแต่งหน้า นะครับด้วยนะครับแล้วก็ หากล้องดีๆหน่อยนะกล้องพวก Ultra Samsung Ultra หรือว่าเป็น iPhone ตระกูล iPhone นะครับถ่ายชัดหมดสวยหมด เขาไม่ให้ใช้ภาพ เอ ไอ นะ นะครับถ้าใช้ภาพ เอ ไอ จับได้เขาก็ปรับตกนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ่ายแบบ อาจจะหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ แล้วก็หา background สวยๆนะครับ เป็น die-cut มานะครับให้กรรมการเขาเห็นว่า เป็นผลงานของเราจริงนะครับ เขาก็จะรับพิจารณานะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การตัดสินนะครับออนไลน์เนี่ยมันก็สบายๆนะครับกรรมการเขาจะไปตรวจเขาไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นคนของใคร เป็นลูกศิษย์ของใคร นะครับ เขาเปิดโอกาสให้ทุกคน ได้แข่งขันหมดนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายล่าแชมป์นะครับ ล่าถ้วยรางวัลนะครับงานนี้เหมาะมาก ถึงเงินก็ได้เยอะ ถ้วยเกียรติยศอีกนะครับแต่จะได้ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวทีมงานผู้จัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเฉลิมพรคุณ บุ้งอาจารย์บุ้งปุญชดา ขออภัยครับอาจจะเรียกชื่ออาจารย์บุ้งผิดเดี๋ยว ปุญชาดาภาชเอมไทยนะครับ น่าจะถูกแล้วแหละ นะครับ คณะกรรมการ ผู้จัดงานเนี่ย เขาจะทำเป็น ภาพแบนเนอร์นะ จะเอาภาพของคุณเนี่ยไปทำเป็นแบนเนอร์ เอาไว้ไป แชร์ไว้ในใน Facebook ในไลน์กลุ่มอะไรพวกเนี้ย เอาไปติดไว้ในร้านสวยๆนะว่าคุณน่ะคือผู้เข้าแข่งขัน นะครับ สีผม yougee นะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ยิ่งคุณได้ เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายเนี่ยยิ่งเขาก็จะยิ่งเอาไปโปรโมทบนเวทีไปยิงสปอตโฆษณานะครับในช่องทางออนไลน์ ทุกแพลตฟอร์มแม้กระทั่ง ช่องทางของ ช่างใหญ่นะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ก็จะมาลงให้ด้วย นะครับแล้วก็ไปลงในเพจของ หลายๆเพจไม่ว่าจะเป็น Barber Fight Thailand กลุ่มช่างตัดผมชายและหญิงนะครับกลุ่ม แบ่งปันทักษะ การตัดผมหลายๆกลุ่มนะครับทั่วประเทศนะครับทุกคนก็จะได้เห็น หน้าตาว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยหน้าตายังไงนะครับแล้วก็เป็นภาพที่สวยที่หล่อกับทุกคนนะครับ แล้วก็ งานนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เพื่อนพี่น้องช่างผม เสริมสวยบาร์เบอร์นะครับ มาแข่งขันกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า งานนี้ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ งานนี้ ร่วมกับเฮียเป้งนะครับ เฮียเป้งเขาก็จัดงาน บางกอก International Hair Show เนี่ยมานะครับ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว นะครับเวทีนี้เชื่อถือได้นะครับ บริสุทธิ์ยุติธรรมแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยากจะมาอัปเดตจะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับจะจะสอบถาม โดยตรงกับทีมงานช่างใหญ่ก็ได้นะครับจะมีอาจารย์อุคอยตอบช่วยอยู่นะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ เบอร์ช่างใหญ่ก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด นะ นะครับโทรมาเลยนะครับช่างใหญ่แนะนำให้ที่ปรึกษา นะครับ ให้ทุกคนได้ มีโอกาสนะครับ บางคนก็บอกว่า หนูไม่มีความรู้อะไรเลยหนูไม่เคยแข่งขันเลยนั่นแหละ เวทีนี้คือเวทีสำหรับหาประสบการณ์ นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรเยอะคุณ แข่งให้มันเข้ารอบยี่สิบคนสุดท้ายนี่ก็ดีใจใจจะขาดอยู่แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะไปสัมภาษณ์นะ จะไปแสดงความยินดีด้วยไปสัมภาษณ์ ลงช่อง YouTube ให้ด้วย ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า ทุกคนจะได้มีโปรไฟล์นะครับ มีคนรู้จักนะครับในชั่วข้ามคืนเลยนะ วันนี้ก็ขอลาก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะครับทุกช่องทางคลิปนี้ก็จะ แชร์ไป ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณพี่เล็กคุณเมธวีอ่างทองคุณเฉลิมพรและคุณ คุณชฎาภาชเอมไทยนะครับแล้วก็อาจารย์อดัมสเลม นะครับที่ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สบายใจได้นะครับงานนี้ ใสสะอาดโปร่งใสแน่นอนสวัสดีครับ